สบายดีสบายดีเอฟซีเบอร์สุขุสุพน์น้องบดอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะพี่น้องมองอเมริกามะโขกขอกระซอกต้องขึ้มใจสว่างคือเก่าพี่น้องเลยมื่อเด็กซอกกลิ่มใจสว่างกับมาถักทายสบาย <MC S 2> ดีเอฟซีทุกข์โทุกคนเนาะไปเศร้าแตเที่ยวเพรเศร้าพี่น้องสวยแล้วกำลังจะไปถ่ายคลิปแต่ว่ามาถักทายซะก่อนเนาะพอดีว่าซอกกลิ่มกับยาดมาออกมาขอบใจเนาะขอบมกขอบใจเคยหักทางอเมริกาเด้อที่โอนเงินให้ซุ้มซอากึิมแล้วก็สว่างสวายเนาะ สว่างสาลายกับคนละซาวดอนอ่าแล้วที่ <c oughs> แล้วที่คนละซาวดอนกับซีไปคนละซีแชนกีพี่น้อง <c oughs> อูัฮ <c oughs> ึฮึฮึฮึนอฮึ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 ฮนฮึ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 ลึฮึฮึนึฮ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 ึานนึฮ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 ึ่ึฮึฮึฮึน,นึฮ่ฮึนึฮึฮึฮึรึฮึฮึฮาฮึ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 าึฮึฮึฮึมึฮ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 ่ฮนฮึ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 ่นนึนึนึฮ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 เฮึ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 ฮจส่ส คี่สมาร์ทเนาะากึมกับบัวสกึมเองกันเนี่ยบัวากึมกับตื่นเต้นเนาะตี่น้องกับสไลด์ให้ไห้ไว้เนาะคี่สมาร์ทคริสต์มาสอย่หงอยเวลาแมนบอกอย่าหัวมันขี้อ่ะคริสต์มาสมันจะวันที่เสภเดือนสิบสองสไลด์แต่ว่าเป็นคริสต์มาสแมนแมนไกลสไลด์ตื่นเต้นไปให้มันทอดพื้งนี้อื่นนี่เพราะว่าคริสต์มาสนี่มันจะตรงกับใกล้ใกลกับปีใหม่สากลเนาะก็คือไปแฮปปี้นิวเียร์แล้วก็เป็นเดาวดาวเป็นตอนแฮปปี้ใหม่ อลไรเพิ่นกับมีของมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสาวสามคนเป็นซกกึ่งกับตื่นเต้นบู๊มันคืออยังเนาะอันนี้ซกกึ่งกับบู๊อีกได้พี่น้องตื่นเต้นพี่กันมันตืงนี้ตื่นเต้นจะว่าก็มันเป็นซักกึ่งแต่ของมุกขจเลยค่ะเป็นให้ซกกึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ว่าซื้อตัวทีให้าดเลขรอนักเพียรหลักซื้ออุปกรณ์การเพียรให้น้องน้องน้องมีนาเมษาน้องคอนน้องอันเฮวน้องอันเฮวบอนหลักระเนียน้องอันเฮวมีนาเมษาน้องหวานน้องคอนเพป็นให้ซกกึ่ง ก็โซลายสาว่างไปไอ้โปรเจกต์กนั่นคือว่าไปซื้อเสื้อผ้าไปโรงเทียนแล้วก็ซื้อเกิอบซื้อรองเท้าซื้ออุปกรณ์การเทียนซื้อรถถีบนอมอ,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 อบให้น้องแล้วชอกคือมีเวลากับพากัไปถ่ายรูปถ่ายคลิปที่วัไดไรฮับรถถีบคุรขั้นแล้วกันได้เสื้อผ้าได้ชุดเทียนได้อุปกรณ์การเทียนคือว่าถ่ายรูปไปให้เลยหักเบิง่งทางต่างประเทศเนาะคือเพิ่นสิได้เบิ่งว่าเพิ่นสิเอาไปติดออฟฟิศเพิ่นสิใยร์ห้หมู่เพิ่นเบิ่งหรือว่าแขกไปใครมาว่าเออเพิ่นได้ซอยเหลือไดช่วบุญ ครับคูถูกงาคูที่ได้โอกาสทางประเทศลาวเนาะเพราะว่าเอ้ยหักกะเกิดอยู่ในประเทศลาวตอนอายุบนสุดบนให่ใจเนาะค่ะว่าผิดพลาดกับคอทษขออภัยเริ่มเกิดเกิดเป็นยังน้อยนะครับไปอยู่บุ้นตั้งแต่สามปีเพิ่งเคยผลบอาว่าภาษาอังกฤษว่าภาษาลาวกับสิแบบบ่คคลของไปได้เนาะเพคยจะต้องขึ้นก่อนเวลาเพ่ราะว่าภาษาลาวจะเลื้อต้องขึ้นคำว่าก่อนกับเพื่อนกันยังคิดถึงวัฒนธรรมประเพณีลาวแหละคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่น คือเสื้อซาดเสื้อเสื้อซาดเล่าเนาะเสื้อซาดเล่าคือพันเป็นเนาะแต่แบบโบน่แกลแบบเขินไปอยุบุปเปอรมันตัดคือโบนเนาะตัดชันชาโบนเนาเขาคืบกับโบนเขาได้ห้ามเพิ่นเวลาโทรมากับว่าเป็นเรื่องเลี่ยบกันที่จะร้ายที่มันเป็นคนค่อยอ่ะให้เงินเข้าเขินซ่าร้ายสว่าร์คคือเขินโดนเขินคืบกับร้อยซ่าดอลลาร์เนาะแล้วก็นสื่ออุปกรณ์การเงินที่น้องๆกันเกือบพันดอลลาร์เนาะที่เป็นเอาเงินส่วนโตเป็นจกมาซอยส่วนนี้ เราขื่นกระดีใจร้ายขื่นตันใจแค่น้องๆขอบใจแค่น้องๆเฮ้ยหักมีอานำใจหลักกามีจิตใจที่ว่าอยากซอยเรือน้องๆเนาะกับเพิ่นก็เป็นคนที่ว่ามักซอยคนที่ว่าขาดแค้นขาดเกิร์นเฮียคนที่บ่มีคนเขาไปซอยเรือเป็นไปไหนคนเปิดท้างให้คนอื่นๆเขาไปซอยเรือเนาะก็ยิงเคล็ดน้องน้ำเพิงเคล็ดหลายๆคนเคล็ดปลาเต็มเคล็ดโซลโซเมตตาบอดกับเพิ่นแหร์ซอกรุ่มพาไปปวดไปหักษาแต่ว่า เคยไปแล้วคักสาบโบได้ไเดี๋ยวสิไปอัปเดตสิไปแย้งซื้อเครื่องหนึ่งของคือไปฝากเพื่อนแล้วกันไปบอกเพื่อนอลยกะไปบอกทุ่ประสงค์ว่าเออหากกับหมู่เพื่อนสีฝากเงินหักสาแต่ว่าหักษาบโบได้ก็ต้องปล่อยผ่านตามธรรมชาติแต่กะต้องเก็ดคลิปให้เพื่อนเบิ่งเนอกว่าเพื่อนมีจุดประสงค์มีความตั้งใจอยาสวยเลยแตะแต่ซอมพวกี่เพื่อนไปบโบได้เคยไปแล้วเคยหักสาแล้วเคยไปขวดแล้วหักสาบโบได้ก็ต้องบอาไปตาม ความเป็นจริงที่เพือ่อนบอกมานเนาะเอาปัสสิไดแจ้งเพิ่นและเพิ่นอนให้สึกเข่ามา,มา,ากๆใบกระป๋องเสื้อผ้าไปเปิดยางมาหาชุดเดี๋ยวให้โคลนเศ่้ากว่นตอนนี้บนตกทุกมืดพี่น้องทางเขาก็ได้ทางเขาไปหน้าเนาะมันทางเขาเแคบรหัสรถเขกึ่งตกะโศมันชิมีโศทางเขาหรือเป็นยังมาบางอย่างต่อรถเวลาเกลีก่ยออกมาเชียเวลาเสียหายหลายนะ,นะก็เลยเขาขึ้นก็เลยโบเสียงเขาไปที่แรกกับสีผ้า้องตุบ้บีเอาไซลเอาไซรถจัก เอาเศษถ่ยายรถมอเตอร์ไซค์เอาเอาข้าวสารแล้วก็มีไข่ข้าวสารอนาหารแห้งมันจะบูดพี่น้องมันกระยากถ้าไปก็ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปสองสาวดีสองท่นหนึ่งข่อยคันหนึ่งนะท่านหนึ่งเป็นสามท่นเนาะเขาไปในส่วนนั้นแจะสิได้แต่ก็ว่าโอกมึงไปบังมากับรอบเลยหักไปถ้าปุ่นเศร้าอย่ยสนนะิไปเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ได้จะขาไปสวรรค์ไปเอามองเงินให้น้องมิ้นแต่เมื่อไหร่ก็มาขอบคุณขอบคุณขอบใจเลยหกักที่ทางอเมริกาที่เป็นสวยเลยเอามาตลอด ตั้งแต่นอ้องอ้อมพี่นอ้องเอื่นลืมบอกมาตังแต่ซอยเป็นน้องอ้อมกับเบิ้ลเป็นพันโกเปลียนแล้วเปิดซอยมาสองพันเลียนแล้วเลยตีไปเพิ่นกันเป็นเคยหักที่หนาหักหลายน้องซอยเรือคนที่แบบบริวางคนตอบแทนแต่ให้ด้วยจ,จ,จิตใจที่มีการแบ่งปันทำบ,บุญอย่าี้ก็บบเปิ้ลบอกให้วอาออกสื่อว่าสื่อเปิ้ลซื้อนั่นซื้อนี่เปิ้ลสิบโบกโซ่หม่อกน,น้ำแต่เป็นซอยตลอดซัพพอร์ตซอยเกษตรบาเท่ากันเป็นคนที่บริจาคการบริการห็นกันแต่อยู่ในยูทูบ ไปซอยเท่าแล้วก็ซับพอร์ตแล้วก็ไ้เท่าไปซอยเลือกคนกันที่ว่าคนกันไว้เนื้อเสียใจเท่าน้องค่ะเท่าให้โอกาสเท่านี้ไดพี่น้องดีใจเท่านี้ได้สวัสดีไลน์ดีกว่าไงผู้ซื้อจะได้เงินสจริงเงินคนละสี่แสนเราตายเพราะว่าบระเด็นประเด็นงั้นเราจะซับพอร์นอยู่ประเด็นงั้นยูทูบได้พี่น้องเนี่ยผู้มีรายได้จากยูทูบเนื่องจากว่ายอดวิวเพามันบาไเนาะงสบายแฮนด์แ่ได้ผมฟังไปฟังได้ค่ะคือว่าตามวิวเนาะวิวมันบ่ถึงมันกับบอไรเนาะพี่น้อง คนพี่น้องกินเนาะน้องก่อนเลยยูจักย้ก่อนนี้สายตะนิดตามกะบมือเร่อนอนแต่ว่ายวกับยังรักลอยอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าสลายมันบก่ามีคนเราขา่พราะสวรร่ากาลูกเมื่จนอนสว่างเขากบ่มื่อใจกินดันเนาะสว่างดสว่างอีกมากาหาฮกดือเร่ตะนิดตามกบน มีน้องๆเป็นเงินน้ำหลังเนาะพวกมืดสบางกันยังคอเกาน้แนบอกนองกัสว่ากัวิวสว่างกันคือพอเม่อี่น้องกินอะไรเนาะสว่างกันยังคือเกาคเกินทอแ่บๆนะเนาะเกาคอเกาแล้วก็ไปใจแน้เลยสวางงานที่ปดเพราว่าสวางว่าปกกินว่าปกมวลแม่กัจสวางกับที่ลานที่เนกบิดาเออห้าม็ได้จานนี่เนาะ สว่าเข้าดถึงไปทิ้งกี้ห็ดจังเละใจมากเนาะไงพี่น,อนอ้นนอ,นอ,องเนาจังไตาปากของม่พี่มมน,อนอ้องนติดตาไหมครับชุ่มกินของสวากับสาลายัดตึ้งเนาะถึงว่านี่ถึงคือเป็นใจมากไม้สาวใจสูงเนาะมันเิดงานงาน,นงานแบบโบมีไปเป็นน,น่าเอาม้น่อเขาไปสู่มาสลายอ้คนพี่กอบพีการเนาะนอนติเสือทต่เตียงนกคือน้หลายกับลุยเนาะใส่แมสก์นะเขาไปเลยกับมาแบบว่าเอาไงซิพี่น้องไปเอาคนเห็น่ากัวกินเขาจนไปอยากลงนะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบที่เขาว่าบาแมวเขาแบบเป็นแต่เขา,าขแบบว่ากวจริงนะแบบว่ามันเสียสระงานแต่งงานเสียสาะเขาเขาแข่งคนเพื่อสังคงมว่าสัส้นๆไอ้างคือเขาแ่งคนที่นอฟซีไปเบิ่งแน่ไปกดแชร์กดไลค์นไะอนเนาะนีะเนาะเาะเนาะเนาเนาะอนาะเนาไปนาะาะเนานาะเเนานาเนาเนายเนกเนเนานาะเนะเนานานนานาานานาะเาาานเเะเะนานาวเนนนนเะ่นนานเาานาเนา คนต้องเบิง่งต้องการเบิง่งเนาะประเทศนี้ลาเด็ดว่าจะแม่ท่างเด็ดว่าไปบิ๊กบิมีช่องอื่นไปเปิดบ้เปิดใจตาสมน้อยหรือว่าเปิดใจตาไม่น <Nein. S 2> ่าแต่เข้าขาดได้ไปน้ำภาววายอยางไรเข้าไปที่น้องได้เบิ่งหลายรูปแบบแม่ชาสมน้อยแม่คนชาสมน้อยแม่ชาไม่ห่างน้อยไม่ห่างใหญ่แม่ คนกุดคนยากแน่คนอื่นคนหิวเนาะมีหลายสไตล์เนาะมี่รถคุเมที่เราไม่ใจเลยแปลว่าคุเมทีเราไม่คิดใจเนาะถ้าเพื่อนบ่มากคิดไปเพื่อนเลือะพ่านแต่ว่าเพื่อนเนาะโอเคสิดกเพื่นชอบไปท่องกับพี่บอมีมีถูกรุ่นสาวเที่เคยว่าแบบยังบอกเคยแต่งงานมาแต่เพื่อนแบบพวมีครอบครัวแบบอย่มีคู่มีคิ่จะมีคู่สามแต่แบบเพื่อนจะเป็นแบบเพื่อนมีแต่เลือดแต่ซ่าเนาะแต่พวกมี นี่ผูบาวเราพี่น้องเราวิ่งง่ายกัเพิ่นกับแบบยังเปิดใจเพื่อให้คนทข้งโลกบบได้เห็นือว่าจี่สตาพี่ส่ยิงใส่แน่กับใครส่กาบไายถึงว่าที่เข้าไปทายใส่ที่จใส่แบบนะขา่าเพื่นตัวว่ก็พ่วากัเข้ากับิว่าเขากับโอยเพื่อนนอตโซยกับนาปวาอันนี้กัมันก็ได้ปล้ขึ้นกันในนอวาเห็นใน้นสาโสดมีคู่มีคู่างนาะมีกมีกลัวไม่ชัดเนเนาะอเห็นเพื่นมีก้นทุกคนกัเข้าก็ดีใจนะ กเห็ดทุกรูปแบบแล้วพี่น้อยเราจะเรา่ะี่สิมักก่อนซะแล้วก็มักสไตล์เจ้าต้นเฮ้าใช่ามีบอมีคนมาเขาบอกมีอยู่เนาะแตกหนอดแม่แต่หนอดทม้งหมดแล้วคือจังผู้ติดตามพันหมื่นหากัสิมีอยู่พันหนึ่งี่มักในโตโตของเจ้าเฮ้าอะนะอ่าแต่ว่านั่นก็คือแบบซอบกึ่งกันยังดีใจยืนจนอ่ะยันหมดเขาก็ยังมีอ่า FC ที่น่าหักจำนวนหนึ่งที่ยังหักเฮ้าเนาะที่เป็นแบบบอกว่าบทงเนาะแม่ ในตัวตนของเฮาที่เป็นเฮาอยู่เนาะกับขอบขอบใจล่ะลาทุกคนทุกคนแบบเออหักกันพ่อที่ซอยเลือยช่วเฮามาจำเร็จขอให้ไล้ขึ้นหาเอื่อยซอยเท่าพันเท่าเธุรกิจการงานได้ก็ขอให้เกิยประสบความสําเร็จทุกอย่างและกับครูที่มาเบิ่งมาชมคลิปเฮากดไลค์กดแชร์ขอทุกคนอยู่ดีมีแห้งขาคลายร่ำลุ้ยเนาะสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนนะพี่น้องเนาะอาจจะทุกคนหาสิว่าเอออาจจะเออคอนไปแล้วคือบันทีได้กับว่าเป็นยังเนะพี่น้อง คนเ่าคือว่ามันมีกำลังใจให้การซึ่งกันละกันเนาะเราจะไม่ต้องมาสิว่ามีเงินท้ามในคนเฮามหรสลายอย่างเช่นปุ๊บเอฟีทักมหารมุหาเจ้อกัอยู่ใกล้เนาะอยู่จะอยู่อ่ะไต้หวันญี่ปุ่นสิงคโปร์สุพรรไอ่ไอ้กับบุ้มยังไราดอกคือโซล่าก็คือไปท้ายแห่งงานว่ะพี่นนองเขาก็ได้จะให้กำลังใจกันกกกันนลใารต่อสดเนิินนชีวตุกคนกันอะไรกันเนาะ คือซาลายสว่างอยู่นี่อดีตบริษัทบ้านบริษัทาวเขาบริษัทื่อกับบริษัทกดดันในการทำอาหากินเนอซาลายเข้ากับเป็นกำลังใจให้ถึงกันและกันนะวันงานพี่น้องอยู่ทุกโทุกมุมโลกค่ะให้กำลังใจกันได้น้อพี่น้องกระทั่งเป็นสะพานบุญเป็นสายบุญให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปเห็นนะคลิปคนถูกคนอยากเข้าไปคนใส่เข้าไปเข้าไปน้อพี่น้องคืองานเทศกาลเทศกาลแต่สภะพงานเขาวันี้เนาะแต่ว่า ไฟแต่สิบตินท่านจะฟาดหเลยคนพ่น้องเลยกับสวางเนาะอะไรอยางเปิดใจบกอ่ะิตชัชาไม่ได้เนาะแต่สิไปเปิดไหนมันชาไเปิดไหนสีบรีสีบรีโรชาเนาะอ่ะสลกอ่ะสกสลักสวางอ่ะเขาเจ้าคโมกบใจหักนาทีให้เงินมาคูละสี่แสนกี่ะเออต่กัอื่กันพอกขอใจนับเอยกเน เราด้วยเราด้วยหมดที่สุเด้อเอเด้อเนาะิงไรตองให้ลีบอื่นะผมให้เงี้ยผมนวลาเอลตัวแนวทูกกายทุกใจตลอดีตลอดไปเด้อแ่ทุกจัไลขอขอคุณขอบคุณังเอยท่ทีอเมริกาเนาะที่ไหนยมากเชาดอนเนาะกับคือทั้งอกการจะเอาไปไว้ชือกเียมมือ่อปันเขาเขาป็ิมาออกป นอกพะว่าสาลายคิดไว้อยู่เพราะว่าสาลายจะต้องเตรียมเครื่องเนาะเพราะว่าวันพัดจะมาถึงกต่พอถึงแล้วนาะกับประดินทำบุญเพื่อเอื้อยหักเพลินนะพอฟอนเพลินเพลินเพลินหนเด้อจะกะติกคอพ่อให้เอื้อยหักเพลินให้เพลินกี่ว่าเอ้ยหักซอยเลือตลอดมากสกึมเขาขอบใจหลายๆที่เพิ่นให้ความหักความเมตตาสกึมตลอดมากับสลายสว่างเนาะบางเถิอกับตอนที่เขาพี่อ็น้องอ้อมเขาก็มีทางกระแสดราม่ามีทางเสียงหัวหลอกมีทางห้องหายอันนี้ก็บอกว่าได้พี่น้องสกึมกัน ไปเห็ดนอกไปเห็ดคลิปแรกๆอะคือหัวแล้วว่ฮาเวันนี้มียอดวิวแม่ผู้ติดตามเขาแต่สี่พันคนแต่เซลุ่มกับวบันนี้เคยคือว่าตัวเองสีเห็เเดสําเร็จแบบว่าแมนยุกแ,แรกๆกับมีช่องอื่นที่เ็นไป,ไปตั้งเซาเนาะไปเทค้านแล้วไปแบบว่ามุงลงังคาแต่เซลุ่มจะเคยแบบท่ออย,ยากยาว่าเขาเขาอาจจะเห็ดมาบอจุดนี้เขาบบแมนบบแมนแนวทางของเซลุ่มเนาะเซาคัมเป็นสายไม่ค้านเนาะค่ะปากกระปากตลาดแนวกับบงคับกับว่าบริ้มวนบบเป็นที่นี้ อาหักของ FC แต่ละคนเพิ่นกับบุคคลมาคุณสสยเฮาแต่เฮากับขอบใจรายชีเพิ่นให้โอกาสชาวไรสว่างตลอดมากก็ตองกึ่งบางเผื่อการได้เติมน้ำมันรถได้ไปต่อ,อยนี่ยมาเฮาเป็น,ปะนสะพานบุญแต่ทุกคนเนาะตื่นตั้นใจเนาะเคยเคยหายได้พี่นอ้องเคยหายจะแบบเคยหายส่กับไอคอนตะกี้ว่ะหายแบบเพื่อนอมอมชีเล่อโบม่มันสิมันสิเสียหน้าโบ่มันสิบโบแล,ล้วนะพี่น้องมันก็เป็นงานของตัวเองแล้วก็หายติดตามตลอด กับขอบใจทีว่าเมื่อนี้มาขอจุดนี้กันเพื่อแล้วแล้วเรากน้องของผมจะเ,นเยนต่อส่งเสียนางเรียนจนจบนาพี่น้องขอบใจเลยหักทีนอเป็นสะพานบุญเบิ่งแง่ดูแลเขาตลอดมากแล้วกันขอให้เบิ่งแง่น้องๆตลอดไปเด้อเด้อนี่ยังกระยับปา้ากรงทิมพูเฮาเฮากับผมเคยลื้เพื่อเถึงเสียชิม,มีเงินหายเฮาเลยบุ้งยังนะเขากับดีใจและตื่นตันใจหลายทีเด็กมุจจาคือเไอหักเมื่อนี้เนาะแล้วสองตุ่มกับขอบใจเพื่อนหลายเสีงเสียอันเมืเ่อนี้คือน้ำตาทีว่าเขาดีใจเนาะเหาบอะไรเสียใจทิ้ง เอาเลยค่ะแล้วก็ไปเป็นสะพานบุญให้ผู้อื่นต่อสรกกุมขอขอบใจทุกคนที่ให้กระลังใจตลอดมาขอบใจหล,ลายๆจากใจจริงบ่มีหยังอ่ะตอบแทน FC ทุกคนเนาะสรกกุมการทุท้ายนีก็บ่มีหยังหลายขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแ a n g สุขภาพแข็งแ,งแงรงค่ะคายร่ำลุ่ยเลยเอื้อหักทางอเมริกาเด้อขอให้อยู่ดีมี h a งเฮ็ดค้าขายการงาน b u s เนสก็ขอให้ประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองค้าขายได้ร้อยต่อพันต่อนอกกำไรที่ให้เข้ามาจะมีขอให้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าที่เขาที่เขาไปสร้อยเหลือคนยากค,คนจนเลยเนาะ สาวกึ้มขอบใจลายสุดท้ายนี่ยบมม่งยังเนาะขอแห่ทุกคนตลอดปลอดภัยทุกการเดินทางละการทำงานทุกคนเรื่ลยสุดท้ายนี่สาวกึ้มกับสาวๆก็สิเดเขาลากคุณแม่พี่นองไปก่อนขอบใจทุกคนแล้กันสิเดาลัาสบายดีสบายดี